เห็นด้วยหรือไม่ แฟนลูกยางสาวไทย ยกเหตุผลสาเหตุที่วอลเลย์บอลหญิงไทยผลงานออกมาไม่ค่อยดี ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะ แฟนวอลเลย์บอลร่ายยาวสาเหตุที่สาวไทย ผลงานไม่ค่อยดีในศึกลูกยางเนชั่นลีก 2023 ขอพูดนิดหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ถามว่าทำไมไทยตีไม่ผ่านบล็อกเลย ติดบล็อกเกือบทุกลูก ผมตอบให้นะครับ ถ้าคนดูวอลเลย์บอลเป็นจะดูออกทุกคน เริ่มต้นจากเขาเสิร์ฟจี้ตัวตีเราครับ ตัวตีรับบอลแรกเท่ากับตัดโอกาสขึ้นตี เพราะรับบอลแรกไปแล้วโอกาสจะวิ่งมาตีลดลงไป 50% เขาเสิร์ฟทำลายบอลแรกเรา หลายๆทีมใช้แท็กติกนี้ และเป็นแท็กติกที่ใช้กับทีมไทยได้ผลมากที่สุด เพราะทีมเราตัวเล็กบอลแรกต้องเข้าเพื่อเรียกบอลสูตรและการรุกแบบผสม แต่ถ้าบอลแรกไม่เข้าก็ต้องเล่นบอลโครงสร้างครับ โยนไปหัวเสาซ้ายขวาทำให้เขาจับทางได้ ตามมารวบบล็อกทันทุกอย่างจบ บล็อกเขาสูงใหญ่มาก และเขาศึกษาเกมรุกของตัวตีเราแบบละเอียดยิบแบบทะลุปลุกโปร่งตัวตีเราใครขึ้นตีแบบไหนเขาจับได้หมด โค้ชแต่ละคนที่คุมทีมครั้งนี้คือโค้ชระดับโลกทั้งนั้น แก้เกมเก่ง ศึกษารูปแบบการเล่นมาอย่างดี รูปแบบการเล่นของไทยคือรูปแบบเดิมๆ ไม่มีอะไรหวือหวา แค่ทำลายบอลแรก เสิร์ฟจี้ตัวรุก ยกสูง ตีเหนือบล็อก แล้วจับจังหวะการบล็อกแค่นี้ก็เอาทีมไทยอยู่แล้วครับ อย่าลืมว่าโค้ชตุรกี อิตาลี แคนาดา บราซิล อเมริกา เป็นโค้ชระดับแนวหน้าของวงการวอลเลย์บอลโลกทั้งนั้น ทีมสเกาเขาละเอียดยิบแก้เกมแต้มต่อแต้ม แล้วหันมาดูโค้ชเราพูดแต่มั่นใจมั่นใจแค่นี้แหละ สุดท้ายอยากจะบอกว่าปีแรกๆที่เราใช้ผู้เล่นชุดใหม่ ทีมอื่นอาจจะยังจับทางการเล่นของเราไม่ได้ มันคือทำให้เราชนะได้หลายทีม แต่พอมาปีหลังๆเขาศึกษาเราเยอะมากทำให้เขาแก้ทางรูปแบบการเล่นของเราได้หมด เห็นได้ชัดเจนกับเกมที่เราเจอกับตุรกี เราตีแทบไม่ผ่านเลย ทั้งๆที่ปีก่อน เราก็เล่นกับเขาได้สูสีและชนะด้วยสำหรับความเห็นของผมคือต้องลองอะไรใหม่ๆครับ ถ้าทำแบบเดิมผลมันก็ออกมาแบบเดิม อันดับแรกควรหาโค้ชที่เก่งๆ และมีกึ๋นมากกว่านี้ ผมเชื่อว่าด้วยศักยภาพของนักกีฬาเราสามารถพัฒนาไปได้มากกว่านี้ โค้ชด่วนไม่ใช่ไม่เก่ง แต่มันไม่สามารถดึงศักยภาพของนักกีฬาออกมาได้มากไปกว่านี้แล้ว ต้องกล้าที่จะเปลี่ยนครับ ถ้าไม่เปลี่ยนก็อยู่ที่เดิมแบบนี้แหละ ฝากไว้แค่นี้ครับ ซึ่งหลังจากโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีแฟนๆวอลเลย์บอลเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก และส่วนใหญ่ค่อนข้างที่จะเห็นด้วยกับแฟนวอลเลย์บอลคนดังกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐสปอร์ต อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ